สวัสดีท่านท่านแมวทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตู้แมวครับ ซึ่งเป็นตู้แมวที่ทางโรงงานผมได้ผลิตขึ้นมาจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตู้แมวที่เราผลิตจำหน่ายนี้มีกี่ไซส์กี่ขนาดกันบ้างนะครับ เริ่มจากตู้แรกก็คือตู้นี้ก่อนเลยครับ ตู้ขนาด หกสิบ เซนคูณหกสิบ เซนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ เรามาดูด้านในกันครับ บานบานพับที่เราใช้นี่เป็นบานพับถ้วยนะครับ บานพับถ้วยในขอบนะครับผม แล้วก็ความสูงนะครับ ความสูงจากพื้นมาถึงชั้นที่หนึ่งนี่อยู่ที่ สามสิบเจ็ด เซนนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เซน แล้วก็ชั้นนี้ขึ้นมาถึงชั้นนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก เซนนะครับ ตัวนี้เหมาะกับแมวหนึ่งตัวนะครับ เป็นบานกระจก ผมซูมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าชิ้นงานตู้แมวใบนี้นี่งานเนี้ยบแค่ไหนนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดูนะครับนี่ด้านข้างนะครับ เพื่อนๆ งานเนี้ยบมากนะครับ เหมาะนะครับสำหรับน้องแมวของเรานะครับ เนี่ยครับ สวยมากนะครับ ตู้ใบนี้ เดี๋ยวเราดูข้างในกันครับ นี่ครับดูครับภายในครับ งานเนี้ยบนะครับ รับประกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าซื้อไปแล้วจะเสียดายเงินที่ซื้อนะครับผม อันนี้บ้านหน้าบานก็เป็นบานกระจกนะครับ ไม่ใช่บานอะคริลิกไม่มีหมองแน่นอนนะครับผมใช้ไปนานๆนี่อยู่ได้ยาวนานเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปกันเลยครับ ตู้แมวใบที่สองครับผม ตู้แมวใบนี้นะครับ เป็นใบที่สองนะครับ ขนาดก็คือความกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบเซนนะครับผมนี่นะความกว้างตัวนี้นะครับ ความลึกก็อยู่ที่หกสิบเซนนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะครับ เป็นบานเลื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นบานเลื่อนนะครับ หน้าบานเป็นหน้าบานกระจกนะครับ หน้าบานเป็นหน้าบานกระจก ภายนอกเป็นไม้ยางพาราประสานนะครับ เป็นไม้ยางพาราประสาน ด้านข้างตู้จะเจาะช่องระบายอากาศทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเราจะใช้ไม้อัดหกมิลนะครับผม แปะด้านหลังไว้ เฉพาะหน้าบานเป็นเฟรมไม้ เอ็ม ดี เอฟ ขูดด้วยลามิเนตกรก็เป็นกรล็อกธรรมดาทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นบานเลื่อน เดี๋ยวดูบานเลื่อนกันก่อน ดูนะครับ ลื่นมากนะครับ บานเลื่อน ดู ลื่นมากนะครับผมบานเลื่อนไม่มีขัดไม่มีติดเลยนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ พื้นที่กว้างนะครับพื้นที่กว้างแล้วก็ มีที่ลับเล็บด้วยที่ลับเล็บแมวนะครับสำหรับแมว ตู้ใบนี้ แมวสามารถที่จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวตัวนี้ตู้ใบนี้กว้างมากอยู่ได้เลย สบายสบายสำหรับน้องแมวนะครับผม เดี๋ยวผม เอากล้องมาซูมดูใกล้ๆกันนะครับ เรามาดูนะครับ นี่ครับ top ด้านบน นะครับผม top ด้านบนของตู้แมวนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นหน้าบาน หน้าบานเลื่อนนะครับบานเลื่อนตู้แมว ให้ดูกันเลย นะครับผมเป็นบานเลื่อนกระจกนะครับด้านข้างก็คือ เจาะช่องระบายอากาศไว้นะครับอันนี้เป็นไม้ยางพาราประสานดูครับ เดี๋ยวมาดูด้านด้านหลังด้านหลังเป็นไง น่าใช้มากนะครับตู้ใบนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในภายในข้างใน ลื่นมากนะครับ นี่ ภายในนะครับแล้วก็ที่ลับเล็บ น้องแมวมีบนดงบันไดให้เสร็จสรรพนะครับ โหอยู่สะดวกสบายตัวนี้ สวยเลยครับตู้ใบนี้นะครับคุ้มครับคุ้มมากนะครับกับราคา นะครับกับราคาที่ตั้งไว้คุ้มมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตู้ใบที่สามกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้ใบที่สามกันเลย ตู้แมวตู้นี้ก็เป็นตู้ที่สามนะครับของคลิปนี้นะครับ ขนาดความกว้างของตู้แมวใบนี้นะครับก็คือความกว้างอยู่ที่เก้าสิบเซน ความกว้างนี้เก้าสิบเซนลึกเนี่ยหกสิบเซน ตู้แมวทุกตู้จะลึกเท่ากันหมดคือหกสิบเซนแล้วก็ความสูงจากระดับพื้นขึ้นมาถึงบน top โต๊ะเลยเนี่ย top ตู้แมวเลยเนี่ย อยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะครับผม อยู่ที่แปดสิบห้าเซน ตู้ใบนี้วัสดุภายนอกนะครับวัสดุภายนอกเป็น ไม้ยางพาราประสานนะไม้จริงนะครับเป็นไม้จริงไม้ยางพาราประสานชนิดของไม้ก็คือไม้ยางพารานะครับด้านข้างก็ เราเจาะช่องระบายอากาศทั้งสองข้างเลยนะครับผมซ้ายขวา ด้านหลังก็จะเป็น แผ่นไม้อัดนะไม้อัดหกมิลนะครับ งานทุกตัวเราทาเชลกหมดนะครับทาเชลกทาน้ำยากันปลวกหมดนะครับ เดี๋ยว มาดูหน้าบานกันหน้าบานเป็นหน้าบานกระจกนะครับผม ไม่ใช่อะคริลิกนะครับไม่ต้องกลัวหมองไม่ต้องกลัวหม่นนะครับผมขัดถูยังไงก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมเป็นบานกระจกนะครับ แล้วก็มือจับ อันนี้เป็นมือจับสีดำแล้วก็กรล็อกกรล็อกก็เป็นกรสแตนเลสนะสแตนเลสอย่างดีนะครับ ล็อกติดแน่นหนาไม่ต้องกลัวนะนะครับตัวนี้เป็นบานเปิดบานพับ ด้านในเป็นบานพับถ้วย นะครับเป็นบานพับถ้วยนะครับ อย่างดีอย่างดีเลย แล้วก็ภายในตู้นะครับภายในตู้ก็จะมีที่ลับเล็บแมวไว้ให้ด้วยนะครับตู้ใบนี้เหมาะสำหรับ แมวหนึ่งตัวอยู่ได้สบายไม่อึดอัด เป็นบานกระจกนะครับสองบานบานนี้สามารถถอดได้นะครับเราใช้ฉากยึดไว้เฉยๆแต่ก็แน่นหนาแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะมากสำหรับแมวหนึ่งตัว เรารับเรารับทำด้วยนะครับตู้แมวนอกจากตู้สามตู้ที่ที่เรานำเสนอแล้วเนี่ย ท่านใดที่สนใจและอยากจะ อยากทำอีกรูปแบบหนึ่ง ส่งแบบมาให้เราได้นะครับเราสามารถทำให้ได้นะครับเรารับทำทั้ง งานตู้แมวแล้วก็งาน built-in ที่เป็นงานบ้านคอนโดต่างๆเรารับหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล้องมาซูมดูกันใกล้ๆนะครับว่า ภายในตู้แมวใบนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับงานเนี้ยบแค่ไหน มาดูกันนะครับนี่ครับ top ด้านบนนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นช่องที่เจาะเจาะรูของ ตู้แมวใบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันตัวนี้นะครับด้านข้างตัวนี้ เจาะรูแล้วก็ด้านหลังด้านหลังตัวนี้ก็เป็น ไม้อัดซ้อนร่องนะครับ ยึดเข้ากับตัวตู้ไว้ยึดไว้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับตัวนี้เป็นหน้าบานนะครับ หน้าบานตู้แมว ดูความละเอียดของงานก่อนนะครับ คุ้มนะครับคุ้มกับราคาที่ที่ที่จ่ายไปแน่นอนนะครับผมถ้าซื้อตู้ตัวนี้ไปแล้วนี่ไม่ต้องกลัวคุ้มแน่นอนนะครับผม ดูครับ ดูบานพับครับบานพับเป็นบานพับถ้วยนะครับ ดูนะครับไม่ใช่บานพับผีเสื้อธรรมดาทั่วๆไปนะ บานพับเป็นบานพับถ้วยนะครับ แล้วดูภายในครับภายใน ดูภายในดูเนื้อไม้นะครับสีเนื้อไม้นี่ไม้ไม้ยางพาราประสานอย่างดีเลยนะครับเนี่ยเกรด A นะครับ เกรด A เอาเราเอาเกรด A มาทำนะครับนะครับ เราดูกันครบหมดแล้วนะครับตู้แมววันนี้ที่นำเสนอทั้งสามตู้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรหรือจะเข้ามาทางคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ให้เราช่วยเหลืออะไรเรายินดีบริการรับใช้นะครับผม คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ